มาแล้วครับมาแล้วครับกับ WWE ทู เค สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย This is my first time ครับผมนะครับผม โอเคครับ ก็อ่านคำเตือนกันไปก่อนนะครับ ส่วนผมเนี่ยรู้จักคำเตือนตั้งแต่ป .สาม เลยฮะ Don't try this at home yeah มาแล้วกับหน้าพี่โคดี้โรสนะคือที่ผมซื้อมาก็เป็นแพ็ค standard นะครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่า ไม่รู้เลยจริง ๆ นะครับว่า แพ็คอื่นที่แพงกว่านี้หน้าตาจะเป็นยังไงนะ แต่ก็ภาพมันก็ได้อยู่ไม่ต้องปรับอะไรหรอกมั้ง Updating เนี้ยโหตื่นเต้น ผมไม่อยากจะเปิดอะไรเลย อยากจะเล่นแมตช์แรกเลยครับผม โอเค เดี๋ยวขออนุญาตก่อนนะฮะ อ่านเรียบร้อยแล้วครับ คือใจความนี่สำคัญนะ ทุกคุณต้องอ่านนะครับผม ต้องอ่านเหมือนผมนะครับอ๋อ no skip to the menu เลย คือผมเก่งแล้วนะ ไม่ว่าจะภาคไหนก็ตามผมเก่งตลอด โอ้เพลงเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวขอจัดการกับ jukebox ก่อนนะครับ ถึงแม้จะเป็นพี่โพสต์มาลนก็ตาม ถึงแม้จะเป็นพี่โพสต์มาลนก็ตาม แต่ต้องขออนุญาตเลย ซึ่งผมเสียดายมาก แต่ก็ถ่ายคลิปอยู่นะฮะก็ขอขอข้ามไปก่อน นี่ครับ และที่ที่เจ๋งเลยครับ คือเปลี่ยนมาออนไลน์แล้วมันไม่ downloading นะครับ เนี่ยครับ เปลี่ยนมาออนไลน์ปุ๊บไม่ downloading แล้ว ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ เพราะว่าไม่ว่าจะภาคไหนก็ตามมันชอบดาวน์โหลดหน้านี้นะครับ อันนี้ถือว่าให้ผ่าน เอาไปเลย แปด คะแนนนะครับตอนนี้ ส่วนหน้าดาวน์โหลดนะคือ โอ้โห สวยนะสวยนะ ผมผมผมไม่สวยนะ แล้วก็มีคาเมโลเฮขึ้นมานะครับ แต่ทีแกนน็อกเป็น jukebox นี่คือผมยังงงอยู่นะครับ ส่วนดูกูแลกนี่ก็ได้รับความนิยมจาก ทู เค อยู่แล้วนะครับ My Faction Universe My จี เอ็ม อันนี้น่าเล่นนะฮะ Showcase WrestleMania ฮะ ผมคงต้องเล่น Play ก่อนนะครับ แน่นอนครับว่าตามแรกก็เดี๋ยว Main Event เหรอ เดี๋ยวลองมาเช็คก่อนนะครับว่ามีด่านอะไรน่าเล่นมาก โอเค เหมือนหลังๆต้องปลด แล้วก็แน่นอนว่าครับ ว่าภาคนี้หลายคนก็คงต้องเรื่องนี้เลย ไหนวะ WrestleMania Hollywood ครับผมโอ้โหหวานปาก หวานเจี๊ยบเจี๊ยบและคนแรกที่เราจะเลือกเลยคือโคดี้โรสหรือเปล่าคำตอบคืออาจจะใช่แต่อาจจะไม่แน่นอนว่า ผมเลือกฟินบาเลอร์ พี่ฟิน come on let's go เนี่ยแล้วจากนั้นเดี๋ยวก็ให้เจอกับใครก็คือโคดี้โรสเลยเมื่อกี้นะครับทั้งเป็นพระเอกภาคนี้ ก็มาโดนอัด มาโดนผมอัดคนแรกนี่ใครครับเนี่ย มีใครครับเนี่ย ไม่รู้จักเลยขนาดดู เอ็น เอ็กซ์ ที เนี่ยคือผมดูไม่มากพอโอ้ยแต่เอ้ยเดมินบีเท่นะมาโคดี้โรส let's go จัดกันสักหน่อยครับ โอ้โอ้โอ้มาถึงกลางเลยครับ เล่นแล้วฮะ โอ้โห สงสัยอาจจะต้องมีการปรับภาพนิดหน่อยฮะ โอ
Here comes Finn Balor.
้ Here comes Finn Balor The Prince โอ้โห โมเดลเดิมนะ อ่า ไม่ใช่หมายถึงตัวฟินนะครับ หมายถึงโมเดลเข็มขัดแชมป์ double แชมป์นะครับ ก็คือจะถือแบบนี้เลยนะครับ ในภาคที่แล้วถือว่าน่าเกลียดนะครับ ถ้าเป็นฟินแบลเลอร์นะ ก็จะถือมาสองข้างนะครับ แล้วก็แลบลิ้นนะครับแออะไรแบบนี้ ก็คือต้องตัดไปเลยครับกับว่า ความใส่ใจครั้งนี้นะ มาแล้วครับ Wrestling has one and one Royal Family
The American Nightmare.
รู้สึกว่า ตอนนี้
Striving for the main event
เพลงของโคดี้โรดก็จะมาเป็น jukebox แล้วนะครับ
and the biggest prize.
คิดว่าถ้าเราเปลี่ยนเสื้อผ้าพี่โคดี้เพลงก็สามารถตามมาได้แล้วนะครับ In the song, every time of control, to it on again and on the feet. Crowd is about to blow. Live for me, so stop the show. I'm the kind that lights wonderful. Whoa, boom. American Nightmare Cody Rhodes
From
ตอนนี้นะคนดูก็น่าจะเริ่มสงสัยแล้วว่า ผมเป็นแฟนใครมากกว่ากันนะ <laughs> ระหว่างฟินกับโคดี้โรดแต่เรื่องว่าขนาดนี้แล้ว แน่นอนว่าต้องฟินเงี้ยแล้วต้องทำไงครับวิ่งมาสวิงเอา
Starting off with Cody Rhodes, truly one of the most passionate superstars to ever step foot in the ring.
เอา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  เอา
When you look at who his father was, who his brother is,
นี่เจอแม่ ซูเบกไม่เคยเห็นฟินทำด้วยซ้ำ
that makes all the sense in the world.
สะ อืม
Cody was raised in this business, and it's only recently he started to consider his own legacy.
สิงอ๋อเอ้ยเดี๋ยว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  ใจเย็น ฮึบ ฮึบ
He started out to honor Dusty.
โอ้ยเจ็บ เลย
Now he's here to build something of his own.
เฮ้ยใจเย็น พี่พี่ฟิน
Brick by brick, as the saying goes, and Cody looks to add to those foundations right now.
พี่ฟินอะไรอะพี่โค ดี้ ใจใจเย็นใจเย็นฟินไปเลยครับ คือแบบพอดีเก่งแล้ว
For his judgment, though, facing off against Finn Balor,
Sling Blade ยังใช้ได้อยู่
because it doesn't tend to get much better than the...
Sling Blade ยังใช้ได้อยู่ Come on แต่แต่ใช้ยากกว่าเดิมแล้วเอา figure four leg lock เฉยเลยใจเย็นใจเย็นอ่า
Figure four leg lock applied. Oh, no, this is not where he wants to be.
อ่า อ่า
Yeah, but can he roll on his body?
เฮ้ย ปล่อยก
Can he roll?
ู
Can he roll? Trying to find a way out.
มานี่พลิกกลับ
The pressure is reversed.
เอ อเออผมเจ็บจังเลย ครับ
This is agonizing.
เออปล่อยผมเถอะผมขออนุญาตปรับไมค์นิด หนึ่งนะครับจับมาอีกรอบ
Time to see what you're made of.
นี
Gut check by Finn.
่ ไอ้ท่านี้ที่ใช้กับคาเมโลเฮแล้วก็ไม่เห็นใช้อีกเลย นี่ Pele Kick
Finn Balor with the overhead kick.
มาแล้วก็สะ
Flying forward. He can end it here.
อีกแยะ Sling Blade ใช้ยากกว่าเดิมเฉยเลย ผมไม่ชอบแล้ว ไม่ชอบแล้วภาคนี้ไม่ชอบแล้ว
And he doesn't let the pin last long at all.
Sling Blade ใช้ยากกว่า เดิมแบบนี้ไม่โอเคครับอึ๊บอึ๊บอะไรอะไร Jawbreaker
Not yet. Oh, double knee face buster.
อ้าว facebuster <laughs> อะไรวะ มามาสวิงเฟ
Nicely done.
โอ้โหโอ้ยโอ้ย
Cody's heart being put to a test now.
โอ้ยโอ้ย โอ้ย ท่านี้ฮา ท่านี้ฮา
Yeah, Finn tipped those scales in his favor with that attack.
เหยียบ แน่นเลยครับ กระทืบกระทืบกระทืบ ต่อยนะเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่ไม่ใช่อะไรผมอยากเล่นยูจาดาวนอฟ
And the forearm smash.
โอ้โห
Into the corner he goes, a perfectly placed target.
เจ้ามาช็อตกันโดนชิป โอ้ dropkick
Shotgun drop kick.
เฮ้ยมัน ไม่มี stun เลยเห
There you have it.
รอ
Finn Balor locked on his target and exploded.
ไม่มี stun เลยเหรอ ปัญหามาแล้วถ้าไม่มี stun แบบนี้แต่ยัง ไงก็คูเดอรา
Oh, he's in the drop zone. He paid.
อึ๊บนี่เคหัว
Wards off just pure brutality.
ทิ้งศอก
On easy.
ทิ้งศอก
Cody is losing command in this one. Cody getting lost in the moment and struggling to control his emotions, and it's coming into play in the worst way.
กระทืบเหยียบเหยียบ เหยียบ ย่ำ
Ooh, devastating kick.
อาจจะเพราะว่าความเป็นฮิวสูงก็ได้ครับเลยเป็นท่าเหยียบค้างเมื่อกี้นะจริงๆผมคิดว่ากระทืบท้องน่าจะ เหมาะกับฟินมากกว่า
Now this is a textbook example of how to bend the rules. Using the forearm to their advantage.
ปั๊มแบบเอ้ยเสียงเปลี่ยนเลย เออ
Hesitation drop kick.
ปั้มแบบฮิวขึ้นเยอะเลยนะครับ คือท่าฮิวมากเลยอ่า โอ
The Prince telling his opponent,
้
come get you some.
มีความเป็นฮิวขึ้นเยอะเลยนะถ้าปั้มของฟินในภาคนี้นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วลงไปใหม่ดิโคดี้โคดี้ลงไปใหม่ดิโคดี้ จะบอกว่าเป็นฮิวก็เหอะแต่แต่ไม่ได้นี่เจ๋งนะเจ๋งนะขอใหม่ดิขอใหม่
His eyes are fixated. He's looking to end this.
ขอใหม่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอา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 ดิไม่เอาดิ เออ
Oh! Somersault plunge onto the floor. A roll of the dice and it pays off in full.
ถ้าซูไซนี่ ถ้าซูไซไดไม่ได้นี่โอ้โหกรี๊ดแตกนะผมบอกไว้ก่อน
And he throws the opposition back into the ring.
เฮ้ยเดี๋ยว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  เดี๋ยวเล่นแบบคาเมโลเลยครับเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นดิ จะปิดฉากแบบตอนเจอคาเมโลซะหน่อยเดี๋ยวโอ้โหพี่
Oh, what a kick right to the gut.
โคดี้โอ้ยพี่โคดี้มาแล้วโอ้ยได้ super finisher เอ
Balor retaliates.
อ เออ โดน ผมแน่
Oh, the basement drop kick.
แล้วก็มานี่ ครับ
We might be close to the end.
มานี่เลย
Yeah, not looking good at all.
อีกแกะอีกแกะมือไวอีกแกะ เออมือไวแบบนี้ไม่ได้ไม่ได้จับสักที
Basement drop kick. An impressive chain of moves from Balor. Rhodes has to find a way to turn things around.
จับมา
Snap suplex.
ซูเพก ไปนู่นไปนู่น
Placing them into the corner.
ต
Knife edge chop echoing through the arena.
ก แล้วก็จับมา shotgun dropkick โอ้
Oh, almost through the turnbuckle.
ตามผล งาน
He's going for it all.
คือเชือก เส้นสาม
From the top rope.
คูเดินกรา
Did Balor secure the win?
กดนะครับกรรมการ
That's gotta be it.
one two three เอา
And that'll about do it, folks.
เอา เอาชนะเลย
Here is your winner, Finn
เอา เอา
Cody Rhodes going down to defeat.
<laughs> เหวอแล้ว
In the end, Rhodes had nowhere to go.
เอาพี่ ฟินก็เหวอ
We can't imagine what Cody's feeling, but we know this is not how he wanted to go out.
ชนะเฉย เลย คือผม คิดว่าโคดี้น่าจะเด้งขึ้นมาสักรอบนะ กลายเป็นว่าตายเลยครับ โอ้แต่เท่ครับแต่เท่ครับฟินมากนี้เท่มาก ตื้อ ตื้อ ตามที่บอกครับว่าอยากเล่นอิริจาดาโกนอฟนะครับ ไหนๆเล่นดาโกนอฟแล้วก็อยากจะเล่น เอ็น เอ็กซ์ ที สักหน่อยด่านนะครับ เอ่อ เอ็น เอ็กซ์ ที Halloween Havoc นะครับคือชอบเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ใช่อะไรมันสวยดีนะฮะ อิลิจาดากูนอฟอุ้ยยอมว้าว คือจับเกมใหม่แล้วเบียวทุกทีเลยครับตอนนี้ หมายถึงแบบความอยากเล่นนะ ไอ้โลเกมพอนี่มันเก้าสิบหรอมึงคิดว่าเก่งๆขนาดนั้นเหรอมาดิ เอโย อ้าวยังตรงสองข้างอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย
The following champion versus champion contest
หาว่างภาคที่แล้วนะ
is scheduled for one fall.
โอ้ ทำไม่น่ากลัวเท่าชีวิตจริงนะชีวิตจริงนี่ลีจาดาโนอดูน่ากลัวกว่านี้เยอะนะครับ โอ้ โห
And his opponent
ทำหนึ่งนะทำหนึ่งอยู่
Cleveland,
ถึงไหนก่อน
Ohio, weighing in at two hundred and
เป็นแชมป์ ยู เอส อยู่ตอนนี้นะโลแกนพอล เอ็น เอ็กซ์ ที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  ขออนุญาต skip แต่ก่อน skip ผมขอเช็คก่อน เพราะว่าภาคที่แล้ว เอ่อริวจาไม่มี move นี้นะครับ Power Bomb เหรอ No way bro No way No way เปอร์โตมอสโกเฮ้ย มีสามเฮ้ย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 ใจ เฮ้ย เฮ้ย ผมนึกว่า Head Bomb จะอยู่ signature ว้าว Head Bomb ไม่ได้อยู่ signature ครับ แต่เขาดันให้ริวจาโดกนอฟ มีสี่ สี่ท่าไม่ตาย oh my gosh เปอร์โตมอสโกและ Head Bomb ธรรมดาแบบ โอ้โห super Head Bomb yes let's go baby let's go
Dragunov ready to bring his aggressive style to his opponent here tonight.
เอ อกูมันละงานนี้
Dragunov has to be one of the toughest competitors in W W E.
เอ ย
Few can match his intense and relentless approach to competition.
ตัวที่มันที่สุดเลยครับตอน
I don't know how he manages it, but Ilja Dragunov
นี้ ไม่มีมันกว่านี้อีกแล้วต
always seems to be on the attack, even when being attacked.
บ เฮ้ยกรรมการ อย่าบังมุมกล้องดิ อะไรวะ
Certainly a dangerous competitor for anyone who steps into the ring with him.
จบกรรมการ จากที่ไหนมาครับเนี่ย
I expect we'll see that signature style of Dragunov on full display tonight.
เออทำไมมันช้าจังวะมูฟอย่าช้าเลย
And I can't believe I'm saying this, but he needs to be at the top of his game here as he faces off against Logan Paul.
มา เล่นงานขา กระทืบ จับขามา
Let's just say Paul is no slouch.
บิด เล่น งานขา
Understatement, Saxton. We've seen the viral moments and epic matches.
จับขึ้น มาเก้าสิบนะใช่ไหม
You can't rest on your laurels when you're facing off against Paul because he can do things in the ring we've never seen before.
คูรานา งี
And what do you have to do to account for the intangibles that Ilja Dragunov brings to the table?
โอ้ เออ
Ilja Dragunov is a literal man without fear, which is not ideal.
ผมรู้นะว่า Head Bomb มัน Head Head Bomb มันเป็น
But he's rarely the bigger man in a match.
finisher ก็จริงนะครับแต่
You'll never get him to quit, but if you bring the fight, you should be able to beat him outright.
ว่าเปอร์โตมอสเกา จะถูกนับว่าแรงกว่านะครับ
Dragunov controlling the pace now.
เพราะว่าเขาจะใช้
Paul has to wake up and fast.
ช่วงเป็นศึกใหญ่นะครับเปอร์โตมอสเกาแต่ Head Bomb มันก็ดูเป็นท่าที่แรงนะ แต่ว่าที่ผมอยากให้มันอยู่ signature เพราะว่าจะได้ใช้ได้บ่อย
Placed into the corner.
แต่ก็ดีเหมือนกันที่เป็น finisher นะ
And it's reverse pain for that mistake.
จะ ได้ใช้ สองครั้งติด เดี๋ยวผมจะลองเก็บ เก็บให้ได้สักสามสักสามไว้นี่
Blow to the abdomen gets them out of that.
สักสาม finisher นะครับ และนั้นก็จะ เอ่อ Head Bomb ที่พื้นหนึ่งดอกแล้วก็ super Head Bomb หนึ่งรอบนะ
He moved, but can he capitalize?
เอ อ
A calculated attack here against Logan.
มา มา ตบอุ๊ย
This is Ilja firing on all cylinders.
อะไรน้องมานี่ มานี่ มา นี
Dragunov fires back.
่ มาเข้าไปตรงนู้นแล้วก็จับมา ครับเล่นงานขา
In the corner. Dragon screw.
แล้วก็สครูแล้วก็งัด
Right into the leg lock.
งัดข้อ ขาฮะ
That kind of focused attack on the leg could provide dividends.
โอ้ยเสียง เพี้ยน แล้วก็
A little sizzle before the start.
วิ่งมา โคตรเหล่าเลย
Oh, read him there.
Logan Paul finds some much-needed breathing room.
โอ้ โน
It's time for Paul to take advantage of a misstep and take command.
แกได้ทุกดอก แล้วบอกเก่ง เก้าสิบ ใช่ไหมฮะ เก้าสิบหรอ จะมา back suplex
And Dragunov is showcasing his arsenal.
มา
Yeah, some flaws in Logan Paul's game plan are being exposed.
ไหวเปล่า น้อง ไหวหรือ เปล่า เสียดาย เมื่อกี้จะได้ finisher อันแรกอะ
And he sends him into the corner.
ต่อย ขึ้นไป
Uncorked a big punch.
ขึ้นไปชั้นสอง
And he's able to fight Dragunov off.
โอ้โห
Yeah, he's getting some newly determined focus.
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้โห โดนเลยครับ ทีอามิโกอือหือ เดี๋ยวผมขอเช็คท่าโลแกนพอลก่อนได้ปะไม่ใช่ว่ากลัวโดนแล้วแต่แบบ ไลท์เขา frog splash บู บูไม่อัปเดตท่าอีกแล้ว bro
Three amigos.
ไม่อัปเดตท่าอีกแล้ว
Well, Logan loves the spotlight, and it loves him right back.
โอ้ ไ ม่ใช้ชื่อ ไม่ใช้ชื่อท่าของ เขาอีกฮะชื่อท่า
Okay, he is not going to let him make a mockery of things.
เขาก็ออกจากเป็น เป็นอะไรวะ
Hooked it.
เป็นที่จำง่าย เอา เอารีบขึ้นมาทำไมล่ะรีบขึ้นมา
The end may be in sight for his opponent here.
ทำไม โด น
He needs to get himself some room to
เฮ้ยเดี๋ยวนะ signature โลแกนพอลไม่ใช่ตีอามิโก้ครับ เพิ่งเห็นเนี่ยเป็น Slingshot Lariat Springboard Frog Splash เอ่อ นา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 โลแกนพอลไม่เคยใช้ครับ Springboard Frog Splash นะครับ ถ้า Slingshot Lariat อันนี้ถูกต้องนะครับ ทีอามิโก้ก็เป็นได้นะ
regroup fast.
Oh, what a suplex.
หรือกูจำไม่ได้วะเนี่ย
Oh, my Lord.
<laughs> ผมก็ไม่เคยใช้ จริงๆ Frog Splash อ่ะ ควรเป็น signature ได้นะครับ ส่วน finisher ครับ ก็ควรเป็น One Man Lucky Shot แล้วก็ Superman Punch
Ah, dragon screw.
โลแกนพอลนี่เคยใช้
Right into a leg lock.
Superman Punch กับโรมันเรนอยู่แล้วก็ค่อนข้างเข้าท่านะครับ ค่อนข้างเข้าท่าทีเดียว เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนนั่นแหละ ผมเคย เปลี่ยนใน
Schoolboy pinning combination.
สองพันยี่สิบสองเอ้ยสองพันยี่สิบสาม
Oh, maybe not.
อยู่นะครับ
Power.
Everything working against Logan Paul now.
Ilya proving to be quite the force.
ก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนกับโลแกนพอลภาคนี้เหมือน กันโดนแล้ว
Able to interrupt the attack. He heads outside.
อะไรน้อง
Countouts legal in this match.
อะไร
Vicious.
<laughs> ตัวเด้งดีจังเลยโลแกนพอลเนี่ย เอ้ย โอ้โห
Ooh, man.
ไม่เคยโดนนะดีแบบเนี้ย ไม่เคยโดนเลยแบบโอ้
Ah, shots to the body.
โอ้โอ้เฮ้ย โอ้ เฮ้
Oh, what a combo!
ย
In control here with a swinging neck breaker.
Neckbreaker
Textbook. I don't think Ilya enjoyed taking that attack head on.
Yeah, as that was yet another sign that Logan Paul is a quick study when it comes to this business.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 อัน อันนี้ ใหม่อันนี้ใหม่
He is getting rid of the turnbuckle pad.
อันนี้ใหม่
Don't say that too loud, Saxton.
ไม่เคยเห็น
You might get caught.
อันนี้ใหม่ ไม่เคยเห็น
Paul gets out of the way.
เฮ้ย โอ้โห
Oh my gosh!
Here he goes for the win! Can he close it out?
He kicks out before the count starts.
คือแงะจากข้างนอกครับ
What a jaw-dropping show of strength this late into the match.
ไม่เคยเห็น เนี่ย อันนี้เลวส่วนตัวนะครับ เออ
Any more hits in that area could leave him dizzy.
เออ ขอลองของ ใหม่หน่อยอู้
W W E Universe is pouring more fuel on his fire right now.
ของใหม่ได้ อะไร ของใหม่ได้ อะไร คือของใหม่มึงได้อะไรครับเนี่ย
From behind.
คือโกรธเหรอ
German suplex.
ถ้าโกรธแบบอีลิจาก็
Nine.
เอ้ย เกือบแล้วกู คือเข้าใจได้อยู่ โอ้โอ้ โอ้
Shot.
Quick thinking from Dragunov.
อะไรต
Did you hear the impact?
บ แต่ทำอะไรได้
Saw it coming and got out of there.
เดี๋ยวต้องไป ศึกษาหน่อยแหละ เออ มา โดน
Caught with that sharp elbow.
มั่ง ตอนนี้เริ่มเหนื่อยแล้ว เดี๋ยวขอพักหน่อยสักกา
Pulled back into the hip toss.
รโอ้โห
Boom.
กระทืบกระทืบ
Strikes with a kick.
กระทืบกระทืบ เน้นกระทืบไว้ก่อนเพราะเหนื่อยน้อยกว่า
And the hits to the core keep coming.
ต่อย ตบ ต่อย
Oh, come on.
เล่นงานขา
Why would you stoop that low?
อ้าว เฮ้ย <laughs> เล่นงานขาปุ๊บนอนอย่างนี้เหรอ หมดสภาพนักศึกษาเฉยเลย จับเข้ากับเธอ บาเกิ ล
Sent into the corner.
Oh, an overhand punch.
ต่อย โอ้จะจับขึ้นชั้นสองซะหน่อย
Hits him with the counter.
เฮ้ย เดี๋ยว โอ้ย โอ้โห ขูดครับ ขูดเชือก
Across the top rope.
โอ้โห ว่าแล้ว เล่นบ้างนาน รู้สึกอะไรแปลกๆ
Big forearm.
ไม่ได้เปิดเลือด
Mistake made by Logan Paul.
อันนี้ทำอะไรได้ โอ
Boom! Right between the eyes.
้
Will that stop Dragunov?
one man lucky shot เลยกู หลับ
Try and end it.
เฮ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว
That's it.
Oh my god
The blood and sweat put into this match, well worth it.
my god
Here is your winner,
โอ้ มัวแต่โฟกัสอย่างอื่น
With a big win tonight.
โอ้ โหโดน
No denying that Dragunov went all out.
โอ้แล้วแมตช์แรกแพ้ใครไม่แพ้ แพ้โลแกน
He really gave everything he had.
โอ้โห อย่าง นี้อย่างนี้ขอคืน
And yet he still fell short in the end.
แต่ ขอเปิดเลือดก่อน
Hard isn't.
Match reserved for competitors who can't settle their differences
โดน กูบอกเลยว่ามึงตา ย
any other way.
Surrounding yourself with unforgiving.
He avoids the damage.
โอ้ย เดี๋ยว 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 จาน จาน จานครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับ เนกเบเกอร์ เดี๋ยวครับพี่ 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 กูโดนอีกแล้ว
Will that do it for Logan Paul?
ระดับยาก
Will that do it?
ยากกว่าเดิม ไปไหมเนี่ย
And there's the
About survival.
Anytime you put the fencing around the ring,
เฮ้ยเกมโกงอะเกมโกงอะอันโอ้โห
Fist right on the temple. Paul's just about to finish this.
เกมติด โกงอีกแล้ว
cover.
เฮ้ยเฮ้ยเกมเกมเกมมึง ติดโกงอะ
And there's the survivor of this steel cage.
No remorse when it literally.
Ooh, bullseye.
โอ้โห เกมติดโกง
Logan Paul has him on Dream Street.
อาจารย์
What?
เออ
Unbelievable.
เออ
Kick out
เออ มาดิ
one.
Unbelievable.
มึงโดนบูมบูม
Dragunov propulsion engaged.
โอ้ บูมเปิดโตมอสโก
Logan's.
โอ้โห เกม
Logan Paul might just have it. Makes a cover.
one two